น้ำล้างกระบอกเราก็ใช้น้ำดื่มสะอาดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมาวันนี้จะมาบอกวิธี
Okay.
ผสมประมาณสามหยดนะครับ เมื่อกี้ไปแล้วสองหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกครับ อันนี้หกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองแล้วก็ เพียวๆไปเลยครับ อันนี้เป็นงาน สักซามูไรนะครับ เนี่ยแล้วก็เติมน้ำเข้าไป
Okay.
อันนี้ไม่ต้องนับหยดนะอันนี้ไม่ต้องนับหยดนะอันนี้ไม่ต้องนับหยดนะนับหยดนะครับเพราะนับหยดโอ้ตายแล้วคอมเมนต์ตกคอมเมนต์อีกแล้วเสียยี่ห้อหมดเลย เครื่องปั่นหมึกจาก ช่างเซ็กนะครับกับเชิงกับจึ้งกับจึ้งสุรินนะครับ คนสุรินทร์คนสุรินทร์ แหมมาเจอสูตรผสมเทานะครับช่างเกียจะหยดเทาครับก็สองหยดพอนะครับหนึ่งสองหนึ่ง สองอันนี้หนึ่งพอใน
Wow.
กลมกล่อนแล้วครับกลมกล่อนกลมกล่อนแล้วครับกลมกล่อนกลมกล่อมแน่กลมกล่อน ที่พูดนี่คือหลบหลีกนะครับหลบหลีก YouTube นะครับเดี๋ยวมันไม่ให้ผ่านนะครับ กลมกล่อน <laughs> กลมกล่อน